สวัสดีครับวันนี้ ได้ไหม ได้ไหม สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ห้าง Central Rayong พบกับงาน Big Sale Motor Show เดี๋ยวบูธ Deepal อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี้ก็จะอยู่ฝั่งโรบินสัน เดินมา
งานจัด ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
งานจะจัดเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
เราอยู่ชั้นไหนนะครับ
งานจะอยู่ชั้นหนึ่งครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตามบูธต่างๆครับ
อยู่แถวไหนนะครับอยู่
อ่า
ข้างร้านอะไรถ้าเกิดลูกค้ามาแบบ
ใกล้ถึงแล้ว อ่านี่เลยครับบูธ Deepal ของเราจะอยู่ตรง ข้ามช็อป จีดาโน่ อ่าใช่ จะอยู่ตรงข้ามเลยสามารถสังเกตได้ง่าย อันนี้ก็จะเป็นที่เรามาโชว์จะเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด ครับสี Nebula Green ภายในเป็นสีดำครับผม นี่อันนี้เป็นภายในตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นกระจก frameless ครับจะไม่มีขอบครับผมเพิ่มความสปอร์ต แล้วก็จะเป็นกระจกสองชั้น เพื่อเพิ่มความเงียบเก็บเสียงได้ดีในห้องโดยสารครับ เรามาดูภายในกันครับ ภายในก็ดูหรูหราครับผม นั่งสบายกว้างขวางแล้วก็จะมีเป็นเบาะไฟฟ้า คู่ทั้งคู่หน้าเลยอันนี้ก็สามารถปรับได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวดันหลังครับเวลาขับรถไกลๆ หรือเวลาปวดหลังเราก็สามารถกดปรับได้เลยครับ
คู่หน้าสามารถเป่าลมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบาะคู่หน้าก็จะมีเบาะเป่าลมเย็นทั้งลมเย็นลมร้อนสามารถเป่าได้หมดเลยครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าจอครับ
หน้าจอขนาดเท่าไหร่ครับ สิบสี่สิบสี่เอ๊ะสิบห้าจุด หน้าจอขนาดเท่าไหร่นะครับ
อันนี้หน้าจอจะขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับผม นี่ก็สามารถปรับใช้ทัชสกรีนได้หมดเลยครับควบคุมส่วนมากส่วนใหญ่จะควบคุมด้วยระบบหน้าจอเกือบทั้งหมดครับผมทั้งระบบแอร์ก็สามารถปรับได้เลยครับผม ถ้าเป็นระบบแอร์ก็สามารถเลื่อน ปรับทิศทางได้ที่หน้าจอได้เลยครับ หรือว่าถ้าอยากปิดเราก็กดตรงนี้ double click ปิดได้เลยหรือถ้าอยากเปิดเราก็เปิด double click กดอย่างนี้ได้เลยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดแอร์ด้านหลังครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวขออนุญาตไป
แล้วบนพวงมาลัยล่ะครับผมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อพวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ก็คือตัวนี้จะมีเป็นก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือสามารถดูได้หมดเลยครับ แล้วก็จะมี สามารถบันทึกข้อมูลไว้ได้หมดเลยครับ สามารถใช้ ไฟล์ เอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control ครับ เพิ่มความเร็วกับลดความเร็ว นี้จะเป็นเวลาตามรถคันหน้าครับผมว่า
ระยะห่าง
ระยะห่างใช่ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเมนูลัดทั้งสองเมนูครับ ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ ลูกค้าสะดวกเลยครับ สามารถเลือก option ฟังก์ชันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะครับ เอามาใส่ ในเมนูสองเมนูนี้ได้เลยครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น ปุ่มเลื่อนเพลง บวกลบก็คือจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นไมค์ครับ กดไมค์
เรื่อง
ของเราดีพอนะครับ จะเป็นเกียร์จะเป็นก้านด้านขวามือครับผม ก็คือจะสามารถตบขึ้นก็จะเป็น D ตบอขออภัยครับ ตบ ขึ้นจะเป็น R ครับ ก็คือเกียร์ถอยหลัง ตบลงเป็น D ครับ ก็คือเดินหน้า แล้วก็ถ้าตบครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ว่างครับ หรือว่า อันนี้จะเป็นจอดครับ ก็คือกด P ได้เลย หรือว่าถ้าจะเป็นอยากใช้ Adaptive Cruise Control เราก็สามารถกดค้างไว้ กด D ค้างไว้อย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ปล่อย เขาก็จะขึ้นที่หน้าจอครับ ใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ครับ เอาไว้ อ๋อขออภัยครับ
โอเคครับ
<laughs> เป็น Heads Up Display ครับผม เอาไว้เอ่อเป็นแทนการใช้หน้าจอของรถน้ำมันครับ ก็คือบอกจะบอกค่าต่างๆ ถ้าผ่านทางนี่เลยครับ ผ่านทางกระจกหรือยิงไปทางถนนได้เลยครับผม
แล้วข้างบนนะครับข้างบนมีอะไรบ้างครับผม
ข้างบนตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดม่านครับ แล้วก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน จะเป็นปุ่มเปิดปิดม่านแล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น สัญญาณฉุกเฉินครับ เวลากรณีเกิดอุบัติเหตุหรือ มีฉุกเฉินเราก็สามารถกดได้เลย อันนี้จะเป็นเปิดปิดไฟแล้วก็ทัชได้เลยครับ
ไหนลองเปิดปิดม่านได้ไหมครับ ม่านของเราเป็นม่านระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
เปิดปิดม่านนะ ใช่ครับ นี่ก็เป็นม่านออโต้ได้เลย อันนี้เราก็เปิดม่านครับผม
ก็จะดูโปร่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ก็จะดูสว่างครับ เวลาขับ จะดูโปร่งๆครับ
ช่องเก็บของนะครับมีตรงไหนบ้าง
ช่องเก็บของนะครับจะมี ตรงนี้หนึ่งนะครับอันนี้ไว้สำหรับเก็บของที่ อาจจะมีแช่เครื่องดื่มได้ครับเพราะว่าตรงนี้เราจะมีแอร์ให้ด้วยครับสามารถเปิดปิดได้ครับเป็นช่องลมแอร์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วครับผมจะมีสองจุด แล้วตรงนี้ อันนี้จะเป็น wireless fast charge ครับผมก็คือสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยตรงนี้จะเป็นเก็บของแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือด้าน ด้านใต้นี้ครับ ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้แล้วก็จะมี เสียบสาย ยู เอส บี Type C ครับแล้วก็เป็นที่จุดบุหรี่จะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม
ข้างหลังก็ยังมีตัว
ใช่ครับอันนี้ข้างหลังก็สามารถเปิดปิดแอร์ได้เลยครับแล้วตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดม่านได้ด้วย และยังมีสามารถเลื่อนเบาะ คนนั่งฝั่งผู้โดยสารข้างหน้าได้ครับตรงนี้เราก็สามารถปรับได้เลยครับผม เวลาแบบอ่านั่ง กินพื้นที่หรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับได้ครับ อันนี้เป็น ม่านบังแดด ไม่ใช่เขาเรียก อันนี้ก็จะมี
สามารถดูกระจก
ใช่อันนี้ก็สามารถมีกระจกแล้วก็จะมีไฟให้ด้วยครับผม
อ่ามีไฟให้ด้วย คู่หน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งคู่หน้าเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ครับเอาไว้สั่งการด้วยเสียงครับจะมีทั้งหมดสี่จุดเลยครับผม
ไปดูข้างหลัง
ได้ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของรถนะครับก็จะเปิดตรงนี้ได้เลยครับ เป็นประตูไฟฟ้าครับผม อันนี้พื้นที่เก็บของด้านหลังก็จะกว้างครับ สามารถเก็บของได้เยอะแล้วก็สามารถพับเบาะ เพิ่มเติมได้อีกครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดู นี่ครับพับเบาะก็จะประมาณนี้เลยครับผม
นอนในรถได้เลยใช่ไหม
สามารถนอนในรถได้เลยเอา topper หรือเอาอะไรมาปูนอนได้เลยครับสามารถที่ ลูกค้าเอาไปแคมปิ้งก็จะนอนในรถกันครับ
หรือลูกค้าสายสปอร์ตหน่อยก็อ่าตีกอล์ฟอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็วางถุงกอล์ฟได้
ใช่ครับวันนี้วางถุงกอล์ฟได้ ยาวเลยครับได้ทั้งได้อาจจะได้สองถุงสามถุงเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ปิดก็จะเป็นประตูไฟฟ้าสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ
มีระบบกันหนีบไหมครับ
อ๋อตัวนี้มีครับก็เนี่ยแหละครับเขาก็ จะมีแต่ว่าจะไม่แนะนำให้ใช้ครับเพราะว่าต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
แล้วเราไปดูฝากระโปรงด้านหน้าไหมครับผมว่านอกจากข้างหลังที่เก็บของได้เยอะแล้วข้างหน้าเราก็สามารถเก็บสัมภาระได้อีกครับ
ใช่ครับอันนี้
เดี๋ยวพี่ยูลองลองเปิดฝากระโปรงหน้าให้ผมดูครับ
นี่ครับฝาโปรงหน้าจะเปิดตรงนี้ครับผมจะดึงสองทีครับ
อืม
ใช่ อันนี้เราก็สามารถดึงได้เลยครับเป็นโช้คครับผม อันนี้เป็นที่เก็บของด้านหน้าครับ
ได้สูงสุดกี่ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อันนี้จะเก็บของได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลิตรครับผม แล้วก็จะมีพวกอ่าอันนี้จะเป็น
อันนั้นสำหรับช่าง
ใช่ครับ maintenance อันนี้จะเป็น
อ่า
พวกน้ำยา
ปัดน้ำฝนใช่ไหม
ปัดน้ำฝนอันนี้ก็จะมี นี่เก็บให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดหกสีครับ สีภายนอก ก็ตามนี้ได้เลยครับมีทั้งหมดหกสีสีขาวสีเทาครับอันนี้ที่เราโชว์ว่าเป็นสีสี Nebula Green เขาจะเป็นสีเขียวด้านนี้ แล้วก็จะมีสีดำครับสีส้มแล้วก็สีเหลือง
ภายในล่ะครับมีสีอะไรบ้าง
ภายในจะมีให้เลือกสองสีครับก็คือเป็นสีดำกับสีส้มที่เราดูอยู่จะเป็นสีดำครับผม นี่ขนาดตัวล้อใหญ่มากครับผมให้ไปเลยขอบยี่สิบ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับตัวรุ่น เอ็กซ์ ศูนย์ เจ็ด ครับ
ตอนนี้นะครับเดือนนี้จะมีโปรโมชั่นแคมเปญคือแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีสองปีครับผม แล้วก็จะเป็นบัตร กำนัลเซ็นทรัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ แล้วก็จะมีบัตรชาร์จไฟให้ด้วยครับ ห้าพัน บาท ส่วนของแถมอื่นๆก็จะมีพวกสายชาร์จเคลื่อนที่สาย วี ทู แอล ให้ครับ แล้วก็จะมีฟรี wall box ให้ด้วยครับพร้อมติดตั้งฟรีครับผมแล้วก็จะมีแถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน แปด ปีเลยครับ ตัวนี้ของเรารับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยครับรับประกัน แปด ปีเลยครับผมหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลแล้วก็จะมีรับประกันตัวบอดี้รถครับ แปด ปีเหมือนกันครับแต่เป็น หนึ่งแสนหก กิโลครับผม
โชว์รูมของเราอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋อถ้าอยากไปโชว์รูมนะครับโชว์รูมของเราอยู่ที่ข้างห้างแฟชั่นแหลมทองครับผมถ้ามาจากเส้น พี เอ็ม วาย ก็จะก่อนถึงห้างแฟชั่นเลยครับจะเลยโฮมโปรมานิดนึงครับผม
โชว์รูมของเราเปิดวันไหนบ้างนะครับ
อ่าเปิดทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุดครับผม
เวลากี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับ
และศูนย์บริการของเราสามารถเข้าเช็คได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้มีของเนาะ
ใช่ครับ ศูนย์บริการของเราครบวงจรครับมีทั้งศูนย์ซ่อมสีและตัวถังศูนย์ service ครับผมแล้วก็เป็นโชว์รูมฝ่ายขายครับ ใช่
แล้วถ้าเกิดจองในงานมีของแถมอะไรบ้างครับ
อ๋อถ้าจองในงาน เซ็นทรัลวันนี้นะครับจะมีของแถมจะมีเสื้อ รุ่น limited ของทางเราให้ครับก็คือหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ
งานถึงวันที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
เอ่องานจะมีถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้ครับผม ยี่สิบหก มิถุนาเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบ ครับผม ใช่
ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับผมจะมาห้าง Central Rayong นะครับก็สามารถแวะมาที่บูธ
ใช่
Deepal Galax Rayong ได้
แวะมาดูก่อนได้ครับบูธอ่า
มาพูดคุยกับที่ปรึกษาการ
ใช่ หรือว่าถ้าอยากลองทดลองขับก็สามารถไปที่โชว์รูมได้ครับคุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลยครับผม
ที่โชว์รูมของเรามีรถทั้งหมดกี่รุ่นนะครับตอนนี้
ตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม รุ่นครับ จะมีเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด ก็คือตัวนี้ที่เรามาโชว์ แล้วก็จะมีตัว แอล ศูนย์ เจ็ด จะเป็นทรงซีดานครับ เป็นทรงรถเก๋ง แล้วก็จะมีน้องเล็กสุดก็คือลูมินครับผม ใช่ ลูมินก็ สามารถทดลองขับได้ทั้งสามทั้งสามรุ่นเลยครับ ในที่โชว์รูมครับผม
ครับผมงั้นทางนี้ก็ขออนุญาตฝากบูธ Deepal Galax Rayong ไว้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตฝากบูธ Deepal Galax Rayong ไว้นะครับ ออยู่ตรง ห้าง Central Rayong ครับผมตรงหน้าโรบินสันเดินเข้ามาก็ถึงเลยจะอยู่ชั้นหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ